สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ที่ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับ กันนะครับ อันนี้เป็นพับช็อกโกแลตนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเจ้าเซียนท้อนะครับ ที่เราซื้อผลทอม มารับประทานจากแม่ค้าออนไลน์นะครับ แล้วเราก็แกะเมล็ดเข้ามาเพาะกัน ผมเริ่มเพาะตอนวันสงกรานต์นะครับ วันที่สิบสามวันนี้วันที่สี่ ก็ได้ ประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่เริ่ม เป็นต้นขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นขึ้นมาแล้ว นี่ก็เป็นต้นขึ้นมา เป็นต้นขึ้นมาหลายต้นแล้วนะครับ นี่พอเป็นต้นแล้วเราก็มาเปิดฝาครอบออกกัน นี่นะครับ หลายต้นเลย นี่ นี่นะครับ นี่ได้หลายต้นเลย ผมจะเพาะเอาไว้ทำเป็นต้นตอนะครับ ไว้สำหรับเสียบยอดต้นพันธุ์ของเรา ต้นพันธุ์ดีของเรา ก็คือต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือต้นพันธุ์ดีของเราครับต้น อันนี้เป็นเซียนท้อรักบี้นะครับ อันนี้เป็นเซียนท้อซาลาเปา อันนี้เป็นเซียนท้อลูกใหญ่นะครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันชื่อพันธุ์อะไร นี่ครับเอาไว้เสียบยอดครับ ลองลองทำเองดูครับลองฝึกดูครับ <laughs> อันนี้ เริ่มโตแล้วครับเริ่มโตแล้ว